สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ในช่วงนี้หวังว่าทุกคนจะสบายดีมีความสุขนะคะ มาดูพลังงานของชาวราศีพิจิกว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพิจิก ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีพิจิก ว้าว great and good fortune ช่วงเวลาที่ เป็นช่วงเวลาแห่งความโชคดีที่ยอดเยี่ยมที่สุดกำลังเกิดขึ้นกับคุณ และเกิดขึ้นกับคุณแล้ว Work Success ชาวราศีพิจิก คุณเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆที่กำลัง จะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานการเติบโตของคุณ คุณกำลังสร้าง คุณกำลังทำสิ่งนั้น ด้วยความ ภาคเพียรเพียรพยายามจริงๆ ขอเพลิง แล้วก็บันไดค่ะ Spiritual Development Understanding Awareness Toward Success คุณมีการเติบโตในด้านจิตวิญญาณที่มีการพัฒนานะคะ วิวัฒนาการของคุณเปลี่ยนแปลงไปในด้านจิตวิญญาณ คุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้เป็นผู้นำได้สู่ความสำเร็จเดินทางก้าวเข้าสู่ความสำเร็จตามขั้นบันไดของชีวิตของคุณ ต้องบอกคำเดียวว่าเป็นเรื่องราวที่พิเศษแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ ที่กำลังย้ำเตือนชาวราศีพิจิกว่า คุณกำลังโชคดี และคุณเป็นคนโชคดี บอกตัวคุณเอง ขอบคุณตัวคุณเอง ใจเย็นกับตัวเอง เมตตาตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ขอบคุณที่คุณมาไกลถึงตอนนี้ในเวลานี้แล้ว และนี่คือสัญญาณของความโชคดีของคุณ คุณคือ บุคคลชาวราศีพิจิกที่คุณโชคดี ใครเจอคุณจะโชคดี และความโชคดีของคุณนั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วยความพยายาม คุณเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆนะคะ ที่กำลังสร้างความสำเร็จ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรค ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไร คุณข้ามสิ่งนั้นมาได้ ข้ามความเจ็บปวด ข้าม อะไรที่มันถลอกปอกเปิกนะคะ บางทีเราล้มแล้วหัวเข่าเราก็ถลอกเนาะ เลือดออกอะไรแบบนี้ มันคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณแข็งแกร่ง เข้มแข็ง มีวิวัฒนาการของความสำเร็จในการเติบโต ไปสู่ในด้านจิตวิญญาณ ไปสู่ ไปสู่อะไรบางสิ่งอย่างที่สูงกว่านั้น ที่ไกลกว่านั้น ที่คุณไม่คาดคิด หรือที่คุณเชื่อบางอย่าง ความดีศีลสิ่งดีงามจะพาให้คุณได้เติบโต แล้วก็ได้ก้าวไปสู่อะไรบางอย่างที่เป็นเบื้องลึก ที่ไกล ที่สูงไปกว่านั้น เชื่อพลังงานของแรงดึงดูดและพลังงานของจิตวิญญาณที่กำลังนำพาให้คุณไปสู่แสงสว่างของชีวิต คุณคือแสงสว่างของชีวิตของตัวคุณเอง ชาวราศีพิจิก เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพิจิก ไพ่อยากบอกอะไร เวล มั่งคั่ง มั่งคั่งเรื่องสุขภาพ มั่งคั่งเรื่องของการเงิน มั่งคั่งเรื่อง ทุกเรื่องเลยจริงๆ ความมั่งคั่งมาสะท้อนในทุกเรื่อง ไม่ว่ากิจการการงาน การเดินทาง งานอดิเรก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ การเฉลิมฉลอง ทุกอย่างคือความมั่งคั่งกำลังไหลมาเทมาหาคุณ คืออิสรภาพของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินจะมาหาคุณทรัพย์สิน เงินตรา เงินทองจะมาหาคุณ การหลั่งไหลเข้ามากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็การเติบโต Financial again โฟกัสเรื่องของการเงิน และก็วางแผนเรื่องของการเงินใหม่ เรียกได้ว่านี่คืออะไรบางอย่างของการใช้จ่าย ใช้เรื่องของการเงินของเราที่มันกำลังเกิดปัญหา เรื่องของการเงินที่มีคือการใช้จ่ายของเรา คือบางอย่างที่เราไม่โฟกัส เราอาจจะไม่ได้โฟกัส เราอาจจะไม่ได้จดรายรับรายจ่าย เราอาจจะไม่ได้ โฟกัสกับมันจริงๆนะคะ เรามีอาจจะใช้ไป เราอาจจะต้องใช้น้อยลง หรือว่าเรา ลด cost ลดรายจ่ายอะไร เพิ่มรายรับตรงไหน นะคะ ทำงาน job ทำงานเสริม มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่จะทำ เพราะฉะนั้น รัดเข็มขัดนะคะ ในเรื่องของการเงินไว้ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาอะไรบางอย่างในอนาคต Time to get out and have fun แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพยายามแล้วกำลังแบบอดเปรี้ยวไว้กินหวานในเรื่องของการเงิน ก็ถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่คุณจะออกไปจากสถานการณ์การเงินที่เป็นปัญหานะคะเรียกได้ว่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า flow ขึ้นนะคะในเรื่องของการเงิน แล้วก็ชัดเจนในเรื่องของการเงินมากขึ้นในเป้าหมายของอนาคตที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนกำลังใส่ใจแล้วก็รัดเข็มขัดในเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้นั่นเอง หรือว่า Temporary situation ปัญหาที่ มีอยู่ในตอนนี้เวลานี้นะคะ เป็นปัญหา เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ ไม่นาน Money pass Money is waiting for you to find it เงินกำลังรอให้คุณตามหาอยู่นะคะ คุณต้องการโฟกัสกับความจริงของความสำเร็จ ที่ใหญ่กว่านะคะ เงินรอให้คุณตามหาอยู่ trust เชื่อในสายตาคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ อาจจะมีเรื่องของ job นะคะ งานการเติบโตบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ และทำให้คุณได้รับเงินได้รับโปรเจกต์หรือว่าได้รับ งานอีกหนึ่งกระเป๋านะคะ เงินอีกหนึ่งกระเป๋าที่จะเข้ามาหาคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณกำลังเกิดความสำเร็จในชีวิตค่ะ ชาวราศีพิจิก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกคะ เด็กถือถ้วย คุณกำลังเห็นตัวเองในอนาคต หรือเปล่า สิ่งที่คุณตามหาคือความสุขของคุณ ความสุขของคุณจะนำพาความสำเร็จในเรื่องของงานจ็อบ คุณกำลังมองอนาคตแห่งความสำเร็จของคุณ คุณกำลัง สิ่งที่สำคัญคือตอนนี้เวลานี้คุณทำอะไร สิ่งที่สำคัญคือตอนนี้เวลานี้คุณมีเป้าหมายยังไงของอนาคต นี่คือคุณที่กำลังมองเห็นตัวเองในอนาคตที่กำลังจะมาถึง เห็นเส้นทางความสำเร็จความสุขของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณตามหา กำลังเกิดขึ้นกับคุณ ราชินีดาบ ถ้าคุณรู้สึกกับอะไรบางอย่างกับตัวเอง คุณกำลังค้นหาตัวเอง คุณกำลังเข้าใจพลังงานบางอย่างของตัวเอง เช่นความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย โปรเจกต์ งานที่ทำ ธุรกิจที่ทำ หรือการต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ๆของตัวคุณเอง เมื่อคุณรู้สึกแล้ว คุณผู้นั้นที่เดินหมากเกมนี้ที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จของคุณ ตัดสินใจ เชื่อมั่น วางแผน มีเหตุผล พยายาม มีหลักการ เพราะคุณชาญฉลาดเหลือเกิน ที่คุณจะเดินเกมของความสำเร็จ ในมือของคุณ ความสำเร็จอยู่ที่มือของคุณ ชาวราศีพิจิก คือคุณเลย 10 ดาบ ใจเย็นๆไว้ อุปสรรค มีเกิดขึ้นเสมอ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ต้องการถอยกลับมา ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่เจ็บ คือความสำเร็จมันต้องมีประสบการณ์นะคะ มันต้องเจอกับอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวของการสะดุด อุปสรรคเกิดขึ้น แต่มันทำให้เราแข็งแกร่ง เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว และมั่นใจมากขึ้น เพราะเราจะรอบคอบ เราจะเข้าใจ เราจะได้รู้ในสิ่งนั้น ใส่ใจกับสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้เวลานี้ เรียนรู้กับสิ่งนั้นเข้าใจแล้วก็ก้าวต่อไป คุณเป็นผู้ปลดล็อกพลังงานตัวเอง เป็นผู้เยียวยาความรู้สึกความสุขของคุณ คุณกำลังค้นหาความสำเร็จความสุขที่ดีกว่า นี่คือ1เหรียญ อย่างที่บอก เกมความสำเร็จอยู่ที่มือของคุณ คุณจะเดินไปในทิศทางไหน หมากเกมนี้คุณจะเดินไปอย่างไร นี่คือ1เหรียญแห่งโชค โอกาสความสำเร็จเห็นไหมคะ โชคดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินกำลังไหลมาเทมา คุณกำลังเห็นการเติบโตของตัวเอง คุณกำลังเห็นอนาคตของตัวคุณเองอยู่ข้างหน้า สิ่งที่สำคัญตอนนี้เวลานี้ที่คุณกำลังโฟกัสที่คุณกำลังทำ คุณจะมีงานใหม่ คุณจะมีจ็อบใหม่เกิดขึ้น คุณจะได้รับของขวัญ จะได้รับเซอร์ไพรส์ อย่างที่คุณรอ คุณอยากที่จะซื้ออะไรคุณก็ซื้อได้ โสดแบบมีคุณค่า The High Priestess แล้วก็เด็กถือดาบ จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ อยู่ที่คุณในการเดินทาง คุณจะ เป็นไปในทิศทางไหน คุณจะเดินไปสู่ความสำเร็จ แต่คุณก็ต้องหลบ เพื่อที่จะอยู่ในโหมดของตัวเอง เพื่อที่จะค้นหาตัวเอง เพื่อที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างกับตัวเอง เพื่อเยียวยา เพื่อ อย่างที่บอกค่ะ 10 ดาบกับ The High Priestess เป็นบางสิ่งที่คุณแบบ หยุดกับตัวเอง เพื่อที่จะเยียวยาตัวเอง เข้าใจตัวเอง เห็นสัญชาตญาณพลังงานของตัวเอง ลึกซึ้งกับสิ่งนั้น พัฒนาระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้น เข้าใจหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามีความสุข สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข สิ่งใดที่ทำให้คุณทุกข์ มันคือการตอกย้ำความทุกข์ ความเสียใจ ความเจ็บปวด การย่ำอยู่กับที่ การอยู่กับที่เดิมๆ แต่ถ้าสิ่งใดทำให้คุณมีความสุขแล้ว ไปต่อในวันข้างหน้าให้ได้ ยิ่งทำให้คุณมีความสุข คุณก็จะยิ่งเห็นความเจริญรุ่งเรือง เห็นแสงสว่างของชีวิตของคุณ ราชินีไม้เท้า เพราะคุณเก่ง คุณฉลาด คุณมีความมั่นใจ จงมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น มั่นใจในท่ามกลางของความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรือง คุณสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากเลย คุณสามารถทำสิ่งที่แตกต่างได้ คุณสามารถมีจ็อบที่1 จ็อบที่2 จ็อบที่3 เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง เพื่อปลดล็อกอะไรบางอย่างที่คุณติดอยู่ในตอนนี้เวลานี้ เห็นไหมคะ คุณมีสวนทานตะวัน แล้วคุณก็มีสวนดอกอะไรสักกุหลาบหรือเปล่านะคะ เล็กๆแบบนี้ แล้วคุณก็มีสวนมะเขือเทศ คุณสามารถทำอะไรที่แตกต่างได้ในพื้นที่ของคุณได้หลายอย่างมากๆ ในชีวิตของคุณ เพราะคุณมั่นใจในตัวคุณเอง คุณมั่นใจ ราชินีถ้วย และคุณก็รู้สึกว่าคุณทำเช่นนั้นได้ ราชินีถ้วยความอบอุ่น การเมตตาตัวเอง การมีความสุขกับตัวเอง การได้เห็นอะไรบางอย่างในตัวเอง และการเข้าใจพลังงานของตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพราะคุณมหัศจรรย์ The Magician คุณคือความมหัศจรรย์ในตัวเอง คุณคือความพิเศษในคุณค่าในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณกำลังได้มาคือ 9 เหรียญ 9 เหรียญความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิต โสดอยากโสดแบบร่ำรวย โสดแบบมั่งคั่งจริงๆ โสดแบบมีเงิน มีงาน มีธุรกิจ มีสิ่งที่ทำต่อยอดไปสู่อื่นๆได้ในอนาคต คุณสามารถที่จะ offer support คุณ offer support ตัวเองได้ทุกอย่างเลยนะคะ สวยงามมากๆ 9 เหรียญ เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์มีไลฟ์สไตล์นะคะ ไปในทิศทางความสำเร็จที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะมีทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณกำลังดึงดูดทั้งงาน ทั้งเงิน และก็ความรักที่ดีเข้ามา In the near future ในอนาคตอันใกล้นี้ มีสิ่งที่คุณอาจจะได้ตัดสินใจ มีสิ่งที่คุณอาจจะได้ at the right time ที่คุณจะได้เหมือนกับว่าฟื้นฟู เข้าใจวางแผนอะไรใหม่ๆในชีวิต recovery ฟื้นฟู เห็นไหมคะ หรือใกล้ชิดในสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้น หรือกำลังที่จะแบบได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างในตัวเอง คิดบวกไว้ แล้วก็อย่ายอมแพ้ลุยค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ